สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในบทที่ 7 เรื่องเวลาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอนในหัวข้อ การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขที่เราเรียกว่านาฬิกาดิจิตอลนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดหน้า 56ถึง58 มาเริ่มกันเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 56 นะคะ อ่านเวลาจากนาฬิกานะคะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่านาฬิกาที่เขาให้มาแต่ละข้อเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ใช้ตัวเลขใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตดังนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดนะคะ จะบอกเวลาเป็นนาฬิกา ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังจุดจะบอกเวลาเป็นนาที อย่างข้อที่เป็นตัวอย่างนะคะ 1.00 ก็หมายความว่าเวลา 1 นาฬิกา แต่ 00 ก็คือไม่มีนาทีเราก็ไม่ใส่นาทีนั่นเองนะคะ มาดูที่แบบฝึกหัดข้อที่ 1 กันค่ะ 5.30 5 ตัวแรกนะคะ แสดงเวลาเป็นนาฬิกาก็คือ 5 นาฬิกา ส่วนตัวหลัง 30 ก็คือแสดงเวลาเป็นนาทีก็คือ 30 นาที รวมกันกลายเป็น 5 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเอง มาดูข้อที่ 2 กันค่ะ 12.05 12.05 ตัวแรกก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าสุด 12 ก็คือ 12 นาฬิกา ส่วนหลังจุด 05 0 ตัวเนี้ยเด็กๆเราตัดทิ้งเลย ให้เราอ่านว่า 5 นาที กลายเป็น 12 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ 0 ตัดทิ้งเลย เราจะไม่อ่านว่า 12 นาฬิกา 05 นาทีนะ เราจะอ่านว่า 12 นาฬิกา 5 นาทีนั่นเอง ต่อมาในข้อที่ 3 18.45 นะคะ 18 ตัวแรก ก็คือ 18 นาฬิกา แล้วก็ 45 นาที ง่ายๆเนาะ มาดูข้อที่ 4 กันบ้างค่ะ 00.20 00 นี้ก็คือ 0 นาฬิกานะคะ 0 นาฬิกา แล้วก็ 20 นาที เราเรียกอีกอย่างหนึ่ง 0 นาฬิกาก็คือกี่นาฬิกาคะ 0 นาฬิกาตัวนี้ก็คือ 24 นาฬิกาใช่ไหมคะ หรือเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืน 20 หรือ 0 นาฬิกา 20 นาทีนั่นเอง ในข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของหน้านี้ 21.0 .15 21 ก็คือ 21 นาฬิกา แล้วก็ 15 นาที อันนี้เป็นการบอกเลขบอกเวลาด้วยตัวเลขที่ง่ายๆ ดูง่ายกว่าที่เป็นเข็มอีกเนาะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 57 กันบ้าง ทีนี้เขาจะแปลเวลาที่เป็นการอ่านเป็นนาฬิกาเนี่ยแปลให้เป็นตัวเลขนะคะ เด็กๆ เขียนแสดงเวลาลงในนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะคะ ข้อที่ 1 8 นาฬิกา 15 นาที 8 นาฬิกา เราจะใช้ว่า 8 08 หรือ 8 ก็ได้ เราจะเติม 0 ใส่ตรงนี้หรือไม่เติมก็ได้ อันนี้บอกได้ 2 แบบเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นในนาฬิกาทั่วไปที่เป็นนาฬิกาดิจิตอลหรือตัวเลขเนี่ย เขาจะมี 0 ข้างหน้าใช่ไหมคะ เขาจะมี 0 ข้างหน้า หรือเราจะไม่ใส่ คุณครูก็สามารถให้เด็กๆเขียนได้ 2 แบบนะคะ แล้วก็ 15 นาทีนะคะ 15 นาที ต่อมาในข้อที่ 2 12 นาฬิกา 10 นาที 12 นาฬิกา เราก็ใส่ 12 ไปเลย 10 นาที เราก็ใส่ช่องนาทีไปนะคะ ในข้อที่ 3 22 นาฬิกา 5 นาที 22 นาฬิกาเราใส่ช่องที่เป็นนาฬิกาก็คือช่องข้างหน้าหน้าจุดนะคะ ส่วน 5 นาทีเหมือนข้อเมื่อกี้ในหน้าเมื่อกี้เลย 5 นาทีเราจะใส่เป็น 05 เด็กๆทำไมถึงใส่เป็น 05 เพราะว่าอย่างนาทีเรามีอยู่ 60 นาทีใช่ไหม ถ้าเลขที่เป็นหลัก 10 ขึ้นไปก็จะ 11 12 13 แต่ถ้าเลขที่เป็นหลักหน่วยอย่างเงี้ยหรือเลขตัวเดียวเนี่ยเขาจะใส่ 0 ข้างหน้านะคะ ต่อมา 20 นาฬิกา 20 ใส่ตรงหน้าจุดเลย แล้วก็ นาทีไม่มีเราใส่เป็น 00 แบบนี้นะคะ และข้อสุดท้าย 1 นาฬิกา 55 นาที ใส่เลข 1 หรือจะใส่เป็น 01 ก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลย ส่วน 55 ก็ใส่ในช่องด้านหลังแบบนี้นะคะ ง่ายมาก และในแบบฝึกหัดหน้า 58 หน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ โยงเส้นจับคู่ เวลาที่เป็นนาฬิกาแบบเข็มแล้วก็แบบตัวเลขนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ เข็มสั้น ดูเข็มสั้นก่อนนะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ดูดีๆนะ ยังไม่ถึงเลข 4 นะคะ เด็กๆ มันยังไม่ถึงเลข 4 เนาะเนี่ย มันยังอยู่ที่เลข 3 อยู่เลย มันยังไม่ถึงเลข 4 ก็แสดงว่าอยู่ที่ 3 นาฬิกา 3 นาฬิกาในนี้ไม่มีใช่ไหมคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเท่าไหร่เอ่ย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 15 นาฬิกาส่วนนาทีก็คือ 50 นาที 15 นาฬิกา 50 นาทีก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ไหม แล้วก็โยงเส้นมาเลย ในข้อที่ 2 6 นาฬิกามีไหมคะ 6 นาฬิกาเราไล่ดูเลยมีนะใช่ไหมคะ ก็คือในช่องนี้ก็คือ 6 นาฬิกาและก็ 10 นาที ข้อที่ 2 โยงเส้นมาเลยแบบนี้ และข้อที่ 3 8 นาฬิกา ในนี้มี 8 นาฬิกาไหมคะพอเราดูแล้วไม่มี 8 นาฬิกา 20 นาทีใช่ไหมคะ แต่มี 20 นาฬิกา 20 นาที ซึ่ง 8 นาฬิกาถ้าเป็นตอนกลางคืนเราจะเรียกว่า 20 นาฬิกานั่นเองค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ 11 นาฬิกา 5 นาที 11 นาฬิกาในนี้จะไม่เหลือไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แต่ 11 นาฬิกาในตอนกลางคืนเขาจะเรียกว่า 23 นาฬิกา 5 นาที ช่องสุดท้ายเลย ช่องสุดท้ายเลยและในข้อที่ 5 นะคะ 2 นาฬิกา 2 นาฬิกาตรงเนาะ เพราะเข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลย แล้วก็ขีดไปและตัวสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือ 19 นาฬิกา 35 นาทีนั่นเอง โยงเส้นแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และไม่ต้องส่งนะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกให้ตัวเองด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ